I don't really want no friends now. Is it cool that I
เราอยู่ในเขตจังหวัดยะลาแล้วนะคะ
เขตเมือง
อยู่ในเขตเมืองแล้ว อยู่ในตัวเมือง อ่า เมืองยะลา แต่เราไม่ได้เข้าไปในตัวเมืองซะทีเดียว ตอนนี้เราจะออกเลี่ยงเมือง
ไปอำเภอเบตง
เพื่อที่จะไปอำเภอเบตง ตรงตรงตรงป่า ชมบรรยากาศเมืองยะลากัน เนี่ยนะคะ ยะลา ก็จะประมาณนี้ จะมีตึกแถวร้านรวง ตึกแถวร้านรวงเล็กๆน้อยๆ ตามข้างทางซ้ายขวา อุ้ย จะมีเสียงละหมาดเนาะ
อืม
ตอนนี้เวลากี่โมง เที่ยงตรง เที่ยงสิบเอ็ดนาที จะมีเสียงละหมาด เพราะที่นี่จะนับถือศาสนาอิสลามกันเนาะ มุสลิมกัน ยะลา เราผ่านสะพานสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเหลือแต่เป็นสัญลักษณ์นะคะ
ความเล็ก
ก็ยังอยู่ข้างๆ แต่ว่าเขาจะสร้างสะพานใหม่ตรงที่เราขับอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ในจุดนั้นเรียกว่าเหลือไว้แต่ ช่วงนี้เราอยู่ในช่วงอำเภอบันนังสตานะคะ ซึ่งจังหวัดยะลาเนี่ยจะมีหลายอำเภอมาก แต่ก่อนที่เราจะถึงเบตงเราจะผ่านอำเภอบันนังสตาก่อน แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นอำเภอทานโต ทานโต ทานโตนะคะ ทอ ทอ ทอทงสระอารอเรือนะคะ ทานโต แล้วเดี๋ยวจะถึงทานโตกัน อันนี้จะเป็นชุมชนเล็กๆนะคะ ของอำเภอบันนังสตา จะมีสังเกตว่าจะมีเขาเรียกเอ่อเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
มัสยิด
มัสยิด อ่า เขาเรียกมัสยิดของชาวมุสลิม และช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะผ่านทางเขานะคะ จะมีเป็นช่วงขึ้นเขาลงเขาเหมือนกัน แล้วแวกนี้ก็จะอยู่ในเรียกว่าบริเวณภูเขาล้อมรอบเนาะ เป็นภูเขาสวนยางเนี่ยค่ะ ภูเขาแล้วก็สวนยางซะส่วนใหญ่เลยอำเภอนี้ก็จะไม่ใหญ่มาก ก็จะไม่ห่างกับทานโตมากนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเชื่อมโยงกับอำเภอทานโต อันนี้เข้าสู่หมวดโค้งอันตรายนะคะเนี่ยค่ะ
ไปมาเลย
โค้งอันตราย รักจังมาอัดคลิปแทนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเน็ตไม่เสถียร อันนี้จะอัดคลิปไลฟ์แทนไลฟ์สดนะคะ นี่ค่ะ เบตง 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 เราจะผ่านโค้ง เนี่ย ช่วงโค้งอันตรายจะ จะดูซิว่าจะมีกี่โค้งนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะต้องชะลอนิดนึง อย่าขับเร็ว พอโค้งซ้ายเสร็จก็จะมาเจอโค้งขวา ใกล้ๆกัน เนี่ยค่ะ เป็นโค้งขวาไปแล้วนะคะ ข้างล่างขวามือก็จะเป็นหุบเขานะเหวนะคะ ตรงนู้นเลยนั่นนะคะ เห็นไหมคะ เขาอยู่ข้างล่างขวามือตรงนู้นจะเป็นเขาลึกๆ เรียกว่าเป็นเหวเลยทีเดียวนี่นี่นี่อีกโค้งหนึ่งนะคะ นี่ก็ลงไปอีกโค้ง โค้งไป โค้งแล้วก็จะขึ้นเนินนิดนึง แล้วก็จะลงโค้งไปอีกนะคะ ลงเขา ลงหุบเขา นะคะ แล้วก็มาโค้งซ้าย นี่โค้งซ้าย ถ้าเป็น <laughs> รถแท็กซี่เบนซ์นะคะ เขาจะแบบโค้งไวมากเลยต้องเกาะประตูเอาไว้ <laughs> แล้วก็เอียงตัวทำทำตัวเอนตามเนี่ยค่ะ เป็นหุบเหวแล้วนะคะ หุบเขาหุบเหว เนี่ยจะลงต่ำมากเลย เห็นไหมคะ ขวามือจะเป็นเบื้องล่างจะเป็นมีแม่น้ำด้วย
นี่เขื่อน
มีเขื่อน อ่า มีเขื่อน มองเห็นไหม มีเขื่อน ไม่ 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 ไม่ถึงเนาะ เนี่ยค่ะ ข้างล่างขวามือก็จะเป็นหมู่บ้าน อ่า มีหมู่บ้านด้วยนะคะ มีบ้านหลังเล็ก มีกลุ่มบ้านเล็กๆ นี่น่าจะเป็นโดยสารรถตู้ใน ในจุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็จะขึ้น
จุดชมวิว จุดชมวิว
จุดชมวิว อ๋อ จะมีจุดชมวิว จะเป็นนักท่องเที่ยวเปล่าเมื่อกี้ หรือว่าเป็นคนในพื้นที่
ท่องเที่ยวมาเที่ยว
นักน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นจุดชมวิว จุดชมท่องเที่ยว
เนี่ยเนี่ยที่ว่าจะถ่ายรูปอะตรงนี้แหละสะพานข้ามข้าม
อ๋ออันนี้จะเป็นสะพานอะไรคะป๊า
ข้ามเขื่อน
สะพานข้ามเขื่อนนี่ สะพานข้ามเขื่อน แต่ก็เรียกเขื่อนอะไร
เขื่อนบางลาง
สวยมากๆ ฮะ
เขื่อนบางลาง
เขื่อนบางลาง อ่า เดี๋ยวเราจะ เก็บบรรยากาศเขื่อนบางลางไปฝากเพื่อนๆกัน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจอดรถแป๊บนึง ตอนนี้รักจังอยู่ที่เขื่อนบางลางนะคะ เป็นสะพานที่ เนี่ยค่ะ สะพานเขื่อนบางลาง พอดีจอดรถแวะชมวิวทิวทัศน์ซะหน่อย ไม่ได้ไม่ได้มายังไงก็ต้องขอแวะนิดนึงนะคะ เพื่อนๆดูน้ำใสสวยมากๆเลย เห็นไหมเอ่ย นู่นน้ำ ลมแรงมากค่ะ ลมเย็นนะคะ อากาศกำลังดีเลย แดดไม่ร้อนนะคะ มาชมเขื่อนบางลางด้วยกัน <laughs> ไอ้เหี้ยอยู่ในรถ ไอ้เหี้ยทักทายทักทาย มองไม่เห็นละ อุ้ยดูเหมือนฝนจะลงเม็ดเล็กๆแล้ว เนี่ยค่ะ เขื่อนบางลางสวยไหม ชมเขื่อนด้วยกันค่ะ เมื่อกี้ไลฟ์สดปรากฏว่าเน็ตไม่เสถียร ก็เลยขอเป็น อัดคลิปแล้วกันเนาะ ฝั่งนู้นจะเป็นนู่นนะคะ มองเห็นฝั่งนู้นไหมคะ นู่น นะคะ วิวสวยมากเลย เขื่อนบางลางค่ะ เย้ ชมเขื่อนบางลางด้วยกัน พาเพื่อนๆชมเขื่อนบางลางด้วยกัน อยู่ที่จังหวัดยะลา ตัวนี้น่าจะอยู่ในเขตอำเภอ อำเภอทานโตใช่ไหมคะป๊า อยู่ในเขตอำเภอทานโตค่ะ เดี๋ยวอีกไม่กี่กิโลเมตรเราก็จะถึงยะลาแล้วนะคะ ฝนเริ่มปล่อยๆ เอ้ยไม่ถึงเบตง ฝนเริ่มปล่อยๆแล้ว ชมบรรยากาศด้วยกันค่ะ ฝนปล่อยแล้ว จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ แวะถ่ายรูปกันเนี่ยค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อุ้ย บ้านน็อกดาวน์ <laughs> บ้านน็อกดาวน์ <laughs> เห็นบ้านน็อกดาวน์เคลื่อนที่
ร้านร้านกับ ร้านกาแฟครับ
ร้านกาแฟ เนี่ยค่ะ ฝนปล่อยแล้วอาเฮียทำอะไรอยู่คะ ฝนปล่อยฝนปล่อย เที่ยวชมเขื่อนบางลางไปด้วยกันนะคะ อยู่ที่อำเภอทานโต ก่อนที่จะถึงเบตง นะคะบรรยากาศสวยมากเลย แต่ว่าตอนนี้อากาศเรียกว่าฝนกำลังจะตกนะคะ แล้วก็ทำให้แดดไม่ไม่แรง ก็เลยสามารถเจาะแวะ จอดแวะ ชมวิวได้ถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็อัดคลิปมาฝากเพื่อนๆกันเนี่ยค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นประมาณนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือของรักจัง แล้วก็ฝั่งขวามือทางนู้นนะคะ เดี๋ยวชมฝั่งขวามือ แต่ไม่ได้ข้ามไปนะคะ
ข้ามข้ามไปเลย
ข้ามไปเหรอ
ข้ามไปก็ได้มีรถมา
รถจอดอยู่
เอาดูรถด้วย
รถมาขับมา เหมือนกันแหละ แต่ฝั่งนี้น้ำจะเยอะกว่า
ฝั่งนี้เยอะกว่าใช่
ฝั่งนี้น้ำเยอะกว่า เดี๋ยวนะ
ฝั่งนี้มันเป็นปลายเขื่อนไงอันนี้มันเขื่อนอยู่ทางโน้น
ฝั่งนี้น้ำจะเยอะกว่า นะคะ ฝั่งนู้นมันจะแห้งแล้ว ฝั่งนู้นมันน่าจะเป็น เพื่อนเห็นเห็นนู่นนะคะ มันจะแห้งแล้วเนาะ เราอย่าดูเลย เราดูฝั่งนี้ดีกว่า <laughs> ฝั่งนี้สวยกว่าเยอะเลย ไปต่อด้วยกันจ้า เนี่ยก็คือเป็นอีกโค้งนะคะ เมื่อกี้เราแวะนิดนึงถ่ายรูป เนี่ยค่ะ มาอีกแล้วนะคะ โค้งเจอโค้งอีกแล้ว ช่วงนี้จะเป็นป่าทึบหนาแน่นมากๆเลย ฝนปล่อยแล้วนะ ตอนนี้เราเจอฝนแล้ว เข้ามาในหุบเขานี่ยังไงก็ต้องเจอฝน ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วย ฝนก็จะมาบ่อยๆ เจอฝนแล้วก็เจอโค้งนะคะ โค้งแล้วก็ยังโค้งอีกแล้วก็โค้งอีกเห็นไหมคะ โค้งสั้นๆ โค้งซ้ายแล้วก็มาโค้งขวา เนี่ยค่ะ เราก็ต้องเอียงตามคนขับนะคะ <laughs> เอียงไปด้วยกันนะคะ แล้วก็โค้งอีกค่ะ ตอนนี้เริ่มท้องปั่นป่วนนะคะ โค้ง แล้วก็โค้งนะคะ โค้งอีก อ่า โค้งแล้วก็ยังโค้งอีก ลดหน่อยก็ไม่ได้โค้งอยู่นั่นแหละ
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยก็โค้งอีกเนี่ยมาโค้ง โอ้นี่โค้งหักมากเพื่อนๆ โค้งหักศอกเลยเนี่ย หักหักหัก หักนี่ หักศอกเลย แล้วก็มาโค้งอีกแล้วค่ะ โอ้ เนี่ยโค้งอีกแล้ว เห็นไหมคะ แล้วก็อีก ไปอีกก็เจอโค้งอีกนะคะ นี่ก็อีกโค้งหนึ่งแล้ว อ้าว โค้งอีกแล้วฮะ โค้งไปค่ะ โค้งไป เอามาโค้งอีกแล้วเหรอเนี่ย อะไรเนี่ย ยังไม่ทันเท่าไหร่ก็โค้งอีกแล้ว เอาโค้งไป โค้งไป เอาโค้งอีกแล้วค่ะ ข้างหน้าก็โค้งอีกแล้ว โอ้โห โค้งอีกแล้วนะคะ เนี่ย ลืมนับนะคะ มันกี่โค้งแล้วเนี่ย อ่ะ เราจะเริ่ม
ไม่ต้องไปนับแล้ว
<laughs> ไม่ เราจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ดีกว่า จริงๆ น่าจะผ่านมาประมาณ ยี่สิบกว่าโค้งแล้ว อันนี้โค้ง หนึ่ง เราจะมานับโค้งด้วยกันนะคะ โค้งที่หนึ่ง จากโค้งหลายๆโค้งไปแล้ว อันนี้ก็นับได้อีกหนึ่งโค้งนะ โค้งที่สอง อ่ะ แล้วก็มาโค้งที่สาม
มันนับ
ดูว่าจะอัดคลิปให้เพื่อนๆกี่โค้งดี มาโค้งที่สามแล้วก็มาอีกโค้งที่สี่ใกล้ๆกันนะคะ อ่า แล้วก็อีกโค้ง อันนี้โค้งที่ห้า
นี่โค้งหักศอกแล้วเนี่ย
โค้งหักศอก อันนี้หักศอกเลย โค้งที่ห้าอ่ะหักศอกเข้าไปหักเข้าไปหักเข้าไปค่ะ อย่าลืมเข่าด้วยนะคะ นอกจากศอกแล้วอย่าลืมเข่าด้วยนะคะอ่ะหักศอกเข้าไป แล้วก็มาหักศอกอีก เมื่อกี้หักขอบ <laughs> ศอกขวา นี่มาหักศอกซ้ายนะคะ โค้งที่เท่าไหร่แล้วหก หกเจ็ดไม่รู้อะ
ไม่ต้องนับ
ไม่ต้องนับแล้วเนาะ มันเริ่มเริ่มจะงงสับสนแล้ว แค่อยากจะลองนับว่าที่เราอัดคลิปได้อันนี้โค้งอันตรายแล้วนะคะ
อันนี้โค้งอันตราย
ดูซิว่าโค้งอันตรายของเขาจะประมาณไหนเนาะ
โค้งโค้งโค้งตัวยู
เนี่ย สวนตาหวาน อ้ามีสวนตาหวานใช่ไหมอันนี้โค้งตัวยู
เนี่ยโค้งอันตรายตัวยูตัวยู
ตัวยูเหรอคะ
ตัวยูตัวยู
เอาหักไปค่ะ หักขวา
ที่บ้านโต
ศอกขวา แล้วก็มาศอกซ้าย มาหักศอกซ้าย ซ้าย ซ้าย แล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไปของข้างบนเป็นป่ากล้วยเต็มเลยนะคะ หักศอกซ้าย แล้วก็มา ขวาเล็กน้อย ขวาเล็กน้อยใช่ไหมอ่า เจอรถสวนทางนิดนึง ขวาเล็กน้อย แล้วยังขวาเล็กน้อยอีกนิดนึงนะคะ ขวาเล็กๆ เนี่ยค่ะ โค้งขวาเล็กๆ โค้งเด็กๆนะคะ อันนี้โค้งเด็กๆ แต่ก็คือเรียกว่าโค้งอะเนาะ นี่ก็มาโค้งซ้าย เนี่ย โค้งซ้ายอีกแล้ว โค้งซ้าย โค้งซ้าย โศกโค้งไปค่ะ โค้งไปค่ะลูกพี่ โค้งไปค่ะ โค้งค่ะลูกพี่ โค้งค่ะ โค้ง โค้ง อือหือ โค้งนี่ยาวนิดนึง แล้วก็โค้งอีกนิดนึง โค้งซ้ายอีกนิดนึง พอก้อมแก้มนะคะ อ่ะ โค้งซ้ายอีกค่ะ ซ้ายแล้วยังซ้ายอีก อ่ะ ซ้ายแล้วก็ซ้ายเข้าไปอีกนะคะ อ่ะ แล้วก็ขวาด้วยค่ะ ขวาบ้างนะคะ โค้งขวา โค้งขวา สามนาทีแล้วนะคะ ในการอัดคลิปโค้งโค้งเนี่ย โค้งไป โค้งไป มีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ ที่นี่เขาจะใช้ยานพาหนะมอเตอร์ไซค์ก็เยอะนะคะ เพราะว่าสะดวกสบายในการขึ้นเขาลงเขาเนาะ และเป็นการขน เขาเรียกว่าขนวัตถุดิบ เอ่อ แผ่นยางเนาะ ไปส่งโรงยางนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีกระบะแล้วด้วยนะคะ แต่ก่อนนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์ซะส่วนใหญ่ เอาโค้งแล้วโค้ง โค้งอีก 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 แล้วมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันจะเป็นมอเตอร์ไซค์วิบากจำได้สมัยก่อนเนาะ เป็นมอเตอร์ไซค์วิบาก เพราะว่ามันจะสามารถขับเคลื่อนได้สะดวกบนเขาขึ้นเขาลงเขาได้ นี่ก็อีกโค้งนะคะ ขวามือ โค้งไปค่ะ สี่นาทีแล้วนะคะ ในการจับโค้งของเรา โค้งซ้ายค่ะ โค้งซ้าย โค้งซ้าย โค้งไปอีกนะคะ โอเค เราจะหยุดโค้งที่โค้งขวานะคะ เดี๋ยวเวลามันจะเยอะไป โค้งขวา โค้งขวาไปก่อน โอเค แล้วก็ลงเนินนะ ลงเนิน ลงเนิน อันนี้จะเป็นเนินนิดนึง ลงเนินเสร็จก็จะไปเจอโค้งซ้าย เขาก็จะมีป้ายบอกเลยนะคะ ว่าถึงโค้งเราจะได้ชะลอรถนิดนึงเนี่ยค่ะ โค้งไปค่ะ โค้งไปค่ะ แล้วก็มาโค้งขวาอีกนะ โค้งขวา โค้งขวา เนี่ยค่ะ เราก็จะเจอโค้งขวาอีกเห็นไหมคะ โค้งขวาอีกแล้ว อ่า เราจะหยุดแบบโค้งแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาต่อโค้งนะ ตอนนี้โค้งขวาจบที่โค้งขวานี้ก่อน โค้งขวา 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 เข้าสู่ยินดีต้อนรับเข้าสู่เบตง ภาพจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่าตัวหนังสือจางไปแล้ว
นี่ธงชาติ
ธงชาติเข้าสู่เบตง
ตชด
ก็จะมีวันนี้จะเป็นเขาเนาะ ข้างบนนี้จะเป็นอะไรคะป้า
ตชด
ตชด เดี๋ยวดูซิ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่เท่าไหร่อ่านไม่ทัน
ตำรวจชัย เนี่ยเข้า
เนี่ยค่ะ
เข้าสู่
เบตงก็จะอยู่เป็นแบบ เป็นแอ่งอย่างนี้เนาะ แอ่งเขาเรียกอะไรอะ
แต่กระทะ
แอ่งกระทะใช่ จะล้อมรอบด้วยภูเขานะคะ ตัวตัวอำเภอเบตงก็จะเป็นแอ่งอยู่ข้างล่าง อ่า เคยมีเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งหนึ่งเนาะป้าเนาะใช่ไหมมีน้ำท่วมครั้งหนึ่ง เพราะว่าเป็นแอ่ง พื้นที่เป็นแอ่งนั่นเอง
รับเพลิง
วันนี้จะเป็นหน่วยดับเพลิงเบตง หน่วยดับเพลิงเบตง ชมบรรยากาศท่องเที่ยวไปด้วยกัน เบตงก็ไม่ได้อำเภอใหญ่มากเนาะ ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่อะ
<laughs> ไม่ใหญ่มาก แต่เป็นอำเภอติดชายแดนมาเลนั่นเอง
เนี่ยดูดู
ใต้สุดของประเทศไทยเรา
มีสามสามสามชุมชนมี
แล้วเรา มีสามชุมชน
นี่ไงมีมัสยิดมีมีดงเจมีเจดี
อ๋อ อ๋อ ข้างบนเป็นสัญลักษณ์ว่ามีสามชุมชนอยู่เนาะ ไม่ทันละ
อันนี้อันนี้อันนี้ไปรษณีย์ที่ที่ใหญ่ที่สุดแต่จำลอง
ไหนไหนไหนไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
จำลอง
ในโลกหรือในประเทศไทย
ดูเลยถ่ายดูดิ
อ่านะคะ ไปรษณีย์ที่ใหญ่ในประเทศไทยหรือในโลกคะป๊า
ในโลกแล้วมั้ง
ในโลกเนาะ เออ แต่ว่าเขา
อันนี้จำลอง
อันนี้จำลองใช่ไหม แต่ของจริงเรายังไม่ถึงเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า เดี๋ยวของจริงจะพาเพื่อนๆชมกันนะ
ดูถ่ายดิใจไหม
อ่า นะคะ เราจะไปกันต่อนะ ไปต่อไปต่อเข้าตัวเมืองเบตง
เนี่ยเข้าตัวเมืองแล้ว
ตัวเมืองอำเภอเบตง จะเป็นย่านชุมชนแล้ว เนี่ยค่ะ ย่านชุมชน เขาเรียกอะไรตลาดเหรอป๊า
ตัวเมือง
ตัวเมือง อ๋อ ตัวเมือง แต่ยังไม่ใช่ตลาดเนาะเป็นตัวเมือง
เนี่ยหอหอนาฬิกา
ก็จะมีหอนาฬิกา นู่นนะคะ จุดสัญลักษณ์เด่นของเบตงก็จะมีหอนาฬิกา
ข้างบนก็
แล้วก็ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดเนาะ แต่เรายังไม่ถึงจุดนั้น เราไม่ถึงตัวไปรษณีย์ เราจะผ่านไหม
ผ่านเนี่ยข้างหน้านี่ไง
อ๋อ ข้างหน้า โอเค เดี๋ยวเราก็จะถึงไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ข้างบนเป็น
ในประเทศไทยของเราก็คือใหญ่ที่สุดแล้ว
ข้างบนเป็นหอหอหออะไรผมจำไม่ได้
อืมนะคะ
พิพิธภัณฑ์เหรอข้างบนเป็นพิพิธภัณฑ์
พิพิธ พิพิธ พิพิธ
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ <laughs> ตกภาษาไทยนะคะ แต่เก่งภาษาอังกฤษค่ะ <laughs> สมัยไหร่ เดี๋ยวเนี่ยค่ะนี้เราจอดรถติดไฟแดงกันไปก่อนนะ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 เดี๋ยวเราก็จะเคลื่อนตัวไป
เข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์
อ๋อเราจะผ่านอุโมงค์ด้วยใช่ไหมคะป๊า
ใช่ใช่
โอเคจะพาเพื่อนๆลอดอุโมงค์เบตงไปด้วยกัน เนี่ยค่ะไปด้วยกันไปด้วยกัน จะถึงหอนาฬิกาแล้วเราจะผ่านหอนาฬิกา
สองโมงครึ่งเนี่ย
ผ่านหอนาฬิกา ที่เป็นจุดศูนย์กลางของ
เนี่ยไปรษณีย์เห็นไหม
เบตงแล้วก็ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือ
นี่ใช้งานจริง
ในประเทศไทยก่อนแล้วกันเนาะเนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้นี่เองนี่เป็นตู้ไปรษณีย์จริงนะคะสามารถนะคะใครจะจะมาส่งจดหมายยังได้อยู่นะคะก็ยังใช้บริการตู้ไปรษณีย์ตู้นี้ได้อ๋อไม่ทันแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าสู่อุโมงค์นะคะจะผ่านเส้นทางอุโมงค์เขาเรียกว่า
ใช้งานจริง ส่งจดหมายได้ อ่าขึ้นอุโมงค์ อุโมงค์
นะคะมีชื่ออุโมงค์นะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปตรงไปตรง เอาอ่านเอาเอง
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเรามีชื่ออุโมงค์ด้วยอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์เนี่ยเราจะลอดอุโมงค์ไปด้วยกันดูสิ จะใช้ระยะเวลากี่กิโลนะ
ไม่ถึงห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร เนี่ยค่ะเราลอดอุโมงค์กันแล้วนะก็จะมืดนิดนึงซึ่งข้างบนจะเป็นเขา เขาก็เลยเจาะอุโมงค์ลอดผ่านเขานั่นเอง
เพื่อไม่ให้เขาขึ้นเขา
ตอนช่วง ช่วงเอ่อเมื่อยี่สิบปีก่อนที่รักจังมาก็ยังไม่ได้ทำนะคะยังไม่ได้ทำมันจะต้องขับรถขึ้นเขาชันอันนี้ก็เลยเรียกว่า
ขึ้นเขาชัน
ขนส่งก็ทันสมัยขึ้นเนาะก็ปรับปรุงทำเป็นอุโมงค์ลอดนะคะสามารถลอดผ่านเนี่ยค่ะเชื่อมโยงมาในจุดฝั่งนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องขึ้นเขา อันนี้เราก็จะมาเจอ
ขึ้นเขาอยู่ก็ได้
เราจะขึ้นเขาใช่ไหมอ่ะป๊าป๊าจะพาขึ้นเขานะคะพาเพื่อนขึ้นเขาถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ลอดอุโมงค์เราก็จะขึ้นเขาไป
มันชัน
มันจะชันนะคะทางขึ้นเขาก็จะชันหน่อย ตรงนี้จะเป็นวัดที่อยู่ข้างบ้านป๊าใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นเป็นพิพิธภัณฑ์ไง
อ๋อพิพิธภัณฑ์แต่ไม่ใช่คนละคนละจุดนู้นเนาะยังไม่ถึงใช่ไหมบ้านป๊า
เนี่ย เคยเห็นไหมฟุตสนามฟุตบอลอยู่ในหุบเขา
โอเคเราจะไปชมสนามฟุตบอลกันใช่ไหม
อันนี้ถึงแล้ว
โอเคเราจะมาชมสนามฟุตบอลอำเภอเบตงซึ่งอยู่ในหุบเขา
หุบเขา
เห็นไหมคะยังไม่เห็นยังไม่เห็นอืมอยู่ในหุบเขาเดี๋ยวจะจอดรถนะคะเดี๋ยว นี่คือสนามฟุตบอลในหุบเขาของอำเภอเบตงนะดูสิคะสวยไหมสวยไหมสวยมากๆเลยดูสิ ว้าวดูสิคะสร้างอยู่ในหุบเขาของเบตงเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นทางลงไปนะคะมีบันไดทางลงในตรงนู้น ขวามือแล้วก็จะมีเป็นอัศจรรย์สำหรับผู้ชมแล้วก็สนามเห็นไหมคะสนามหญ้าเขาก็ดูแลอย่างดีเลยสนามฟุตบอล นะคะยังเปิดใช้บริการอยู่ตลอดเลยนะคะเป็นสนามฟุตบอลประจำอำเภอเบตง วิวทิวทัศน์สวยไหม ข้างบนก็จะเป็นสถานท่องเที่ยวได้นะคะ ก็จะมี
เดี๋ยวพาไปดู
สวนสวยๆนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมสวนสวยๆกัน
สวนสาธารณะ
เป็นสวนสาธารณะนะคะ จะมี
สระว่ายน้ำ
น่าจะมีลานแบบกีฬา ลานแบบออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
อ่า มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่คือไกด์นะคะ ไกด์ท้องถิ่นนะคะ <laughs> ไกด์เจ้าของที่นะคะ พามานะคะ อาเฮียอยู่อำเภอเบตง เป็นบ้านเกิดของอาเฮียเอง นี่คือสวนสุขภาพของเบตงนะคะ ดีมากๆเลยเรียกว่าสวยงามเขาทำไว้อย่างสวยเลยนะคะ จะมีจุดออกกำลังกายนะคะ มีอาหารการกินด้วย มีแม่ค้าด้วยแต่รักจังไม่ได้ขึ้นไปข้างบน
โอ้เด็กร้อนตอนนี้พิพิธภัณฑ์ไอ้ไอ้นี่พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์อยู่ตรงนี้
พิพิธภัณฑ์เบตง
รักจังจะไม่ได้จอดรถขึ้นพาชมเนาะ เพราะว่า ไม่สะดวกในการจอดรถ จริงๆมันต้องมีจุดจอด แต่ว่าเรา
ก็เมื่อกี้เลยแล้วไงเดี๋ยวจะจอดใหม่ให้
อ๋อเราเลยจุดอ๋อ
เพราะว่าถอยก็ไม่ได้
จอดใหม่แล้วค่อยขึ้นเนาะ ตรงนี้เนี่ยเออขึ้นตรงเนี้ย
เนี่ยพวกนี้เป็นสาธารณะเครื่องออกกำลังกายสมัยก่อนที่เรามากันหนำสังก็จำได้ไหม
อืม เนี่ยค่ะสวนสุขภาพ
มันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว
ใช่ ก่อนหน้านั้นคือมาตอนที่เด็กๆก็ยังเด็กๆกัน ซึ่งเราก็ยังเป็นเด็กๆด้วย เรามาคุยกับเด็กๆ เด็กๆยังบอกว่า ทำไมอ่ะพี่โตแล้ว <laughs> พี่ถามเก่งจังเลย <laughs> หลานถามนะคะ อันนี้เป็นอะไรที่แบบ จำตลอดเลยขำมากๆเลย ถ้าจะนับปีน่าจะประมาณยี่สิบกว่าปีขึ้นไปตอนนั้นน้องแชมป์น่าจะประมาณห้าหกขวบนะปาเนาะ ตอนนี้คุณลูกชายยี่สิบห้าขวบแล้ว นะนะ เดี๋ยวเราจะไปชมกัน
มันยังไม่เดินมาเลย
นะคะสวนสุขภาพนี้พาเพื่อนๆเข้ามาข้างบนแล้วนะคะ จะเป็น บริเวณที่ เนี่ยค่ะ ในจุดนี้จะเป็นจุดเนินเขาขึ้นมานะคะ เพราะว่า ข้างล่างจะเป็นหุบเขาเอ่อตรงเมื่อกี้จะเป็นสนามฟุตบอล ตรงนี้จะเป็นสนามสนามอะไรปะ
โซตักก้อบาส
สนามตะกร้อบาส
วอลเลย์บอล
เนี่ยนะตะกร้อสิตะกร้อบา
ไทเก๊ก
บาสไม่ใช่ อันนี้สนามตะกร้ออ๋อตรงนู้นจะเป็น มีหลายสนามติดติดกันอยู่เนาะ
ก็ออกไปข้างล่างเนี่ยไปถ่ายเดินไปข้างล่างถ่าย
อันนี้จะลงเป็นลง
เป็นไทเก๊กก็มีฟุตซอลมีสนามบาส
ลงไหลเขานะคะ แล้วตัวสนามกีฬาส่วนที่เป็นออกกำลังกายจะอยู่เนินเขาข้างบน
นี่สนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่น นี่นะคะ
ไป
ลานอเนกประสงค์เมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นเนินลงไหลเขามันเขาจะสร้างอยู่บนเขาเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เราจางถอยหลังลงมาเนาะนะคะ ข้างบนจะเป็นเนินเขาเนี่ยจะเดินลงมาข้างล่าง ลงข้างล่างก็จะเป็นลาน นะคะ ตรงนู้นจะเป็น
ภูเขาล้อมรอบไงเป็นฐานครับ
ภูเขาล้อมรอบ
อ๋อนั่นนั่นนั่นมันมีสระว่ายน้ำ
ศูนย์กีฬาเห็นไหมคะ
สระใหญ่
จะมีเขียนว่าศูนย์กีฬา
กาญจนาภิเษก
กาญจนาภิเษกตัวหนังสือก็จะอาจจะไม่ชัดเนาะ เนี่ยค่ะ จะเป็นข้างล่างจะเป็น แอ่งเป็นเป็น เนินเขาเนาะข้างล่างนะคะ
มีสนามฟุตบอลมีไทเก๊กมีวิ่งมีตะกร้ออะไรทำได้หมดอ่ะ
อือฮึ
ที่ดัดแปลงเอา
อ๋อ จะสามารถจะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ <chuckles>
ตะกร้อก็ได้วอลเลย์ก็ได้
สนามเป็นตะกร้อก็ได้วอลเลย์ก็ได้เหรอคะ อืม เพราะว่าจะเป็นพื้นยางจะเป็นพื้นยางเนาะ
สนามบาสก็ได้
เพราะเป็นพื้นยาง
ฟุตซอลก็ได้
ฟุตซอลก็ได้ อันนี้คือเจ้าของถิ่นเป็นคนพากย์นะคะ ไกด์ท้องถิ่นพากย์นะคะ เนี่ยค่ะ ไกด์ท้องถิ่น นี่ต้นจำปี โอ้ใหญ่มากป้า นี่ต้นจำปี นี่เนี่ยเนี่ยต้นจำปี ออกดอกแล้วด้วย
หอม
ใช่ อืม ต้นใหญ่มากสวยด้วยเนี่ย โอ้มีตั้งหลายต้น ตรงนู้นก็ใช่ อ๋อ เมื่อกี้มองอยู่คิดว่าต้นอะไรทำไมใหญ่แล้วก็สูงอย่างนี้ ที่ไหนได้ก็คือต้นจำปีนั่นเอง
หอมไหม
ได้กลิ่นอยู่นะ อืม หอมดอกจำปี เห็นไหมคะ มาเที่ยว ที่นี่นะคะ ยังได้ชมต้นไม้สวยๆ งามๆด้วยนะ
ใช่เหมือนป่ะจำใช่เหมือนป่ะ
ใช่ใช่ใช่ดูดูดู ดูใบก็รู้ป้านั่นไง ต้นจำปีสูงมาก คือเขาสูงตามพื้นที่เนาะ <chuckles> หรือว่าอาจจะอายุหลายปีแล้วเขาก็เลย
ยี่สิบปีได้มั้งสามสิบปี
สูงใหญ่ใช่ ถ้ายี่สิบปีเห็นไหมคะ ต้นสูงมากจากข้างล่าง นะคะ ขึ้นถึงนู่นละโอ้ยสูงสูงสูงลิบเลยค่ะ น่าจะ เกินยี่สิบเมตรแน่เลย ถึงที่หมายปลายทางสุดท้ายที่ <chuckles> ที่สวนนะคะ สวนบ้านของอาเฮีย นี่คือบ้านเก่าดูก่อนหน้านี้นะคะ ทางนี้จะขึ้นรถยนต์ไม่ได้ รถยนต์จะขึ้นไม่ได้ จะขึ้นได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์แต่นี้ทำทางขึ้นแล้ว ตรงนี้ข้างล่างเป็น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 
คลอง
เป็นคลอง อ่า เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะขึ้นผ่าน ป่าเขาลำเนาไพรไปนะคะ <laughs> ขวามือข้างบนจะเป็นเขาป้าระวังข้างล่าง
ไปได้มั้ย
เนี่ยค่ะจะมีกิ่งไม้ขึ้นไปได้ไหมคะ ไปได้นะ ค่อยๆนะคะป้าต้องออกขวา เนี่ยค่ะ เราจะกระดึบกระดึบขึ้น